สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนชื่อ Facebook นะครับสำหรับใครที่ยังเปลี่ยนชื่อ Facebook ไม่เป็นนะครับ ขั้นตอนแรกก็เข้าไปที่หน้า Facebook เลยนะครับ แล้วก็กดที่รูปของเราครับ ขวามือครับ แล้วก็กดที่รูปฟันเฟืองขวามือครับ แล้วกดที่รายละเอียดส่วนตัวครับ แล้วก็กดที่โปรไฟล์ของเราครับ แล้วก็กดที่รูปของเราอีกทีหนึ่งครับ แล้วก็กดที่ชื่อครับ เราก็สามารถเปลี่ยนชื่อตามที่เราชอบได้แล้วนะครับ ชื่อนามสกุลครับ ส่วนมากชื่อกลางจะไม่ค่อยใส่ครับ พอเราเปลี่ยนชื่อที่เราชอบเสร็จแล้ว เราก็มากดที่ตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ผมไม่ได้เปลี่ยนจริงๆครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับสำหรับใครที่ยังเปลี่ยนชื่อ Facebook ไม่เป็นนะครับ ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ